เอาให้ชัด น้ำยาบ้วนปากซอลตรีพลากลั้วกันไว้ห่างไกลเชื้อแบคทีเรีย สิบมาตรการที่คลอดออกมาโดยมติครม.เมื่อวานนี้ช่วยเหลือและก็ลดค่าครองชีพของประชาชนนะครับจะเริ่มในเดือนพฤษภาคมโดยจุดหนึ่งก็คือว่าทางเรื่องของการลดค่าแก๊สค่าน้ำมันหรือว่าตรึงราคาน้ำมันดีเซลต่างๆเยอะไปหมดเลยค่าไฟด้วยนะครับคำถามก็คือเสียงสะท้อนจากประชาชนในการดำเนินนโยบายในครั้งนี้คุ้มค่าแค่ไหนติดตามจากรายงานครับ
แค่วิ่งทุกวันนี้เติมก็ ร้อยยี่สิบบาทร้อยห้าสิบบาทตีให้เลยไม่เกินสองวัน
แสดงว่า สองร้อยห้าสิบบาทนี้ไม่เป็นผลสำหรับเราเลย
ไม่มีนะครับเป็นผลได้ก็แค่วันเดียวสองวัน แล้วเดือนหนึ่งเราเติมขึ้นน้ำมันแพงเท่าไหร่อ่ะ
นี่เป็นเสียงส่วนหนึ่งของวินมอเตอร์ไซค์ที่สะท้อนถึงมาตรการลดค่าครองชีพของรัฐบาลที่จะช่วยวินมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นทะเบียนลดค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์สองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนี้เบื้องต้นพบมีผู้ลงทะเบียนไว้กับกรมขนส่งกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ชยุทธพงษ์บุญการวินมอเตอร์ไซค์ย่านอโศกยอมรับยอดเงินตามมาตรการดังกล่าวไม่ได้มากนักอีกทั้งน้ำมันปรับขึ้นราคาแทบทุกวันเดิมทีเติมน้ำมันวิ่งรับส่งผู้โดยสารประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทวิ่งได้นานถึงสองวันต่างจากทุกวันนี้ที่ต้องเติมน้ำมันทุกวันวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเพิ่มเงินเป็นเท่าตัวจากรายได้ที่เคยได้ ห้าร้อย บาทลดลงเหลือประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อวันเท่านั้นและเมื่อเทียบกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นทำให้แทบไม่พอกินพอใช้
มันไม่น่าพอหรอกครับ เพราะว่ามันเติมวันหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทแล้ว แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร ถ้าเขาช่วยก็มันก็โอเคก็ดีอะถ้าเขาช่วยรัฐบาลช่วยครับ เดือดร้อนครับ
สอดคล้องกับความเห็นผู้โดยสารที่เห็นใจอาชีพวินมอเตอร์ไซค์หากปรับราคาค่าโดยสารก็พร้อมยอมรับ
ไทยลดมาตั้งแต่มันยี่สิบสองบาทตอนนี้มันสี่สิบกว่าบาทนะครับมันก็ขึ้นมาเยอะมากๆอะครับผมก็เห็นถือว่าเห็นใจพี่ๆวินแล้วกันครับว่าน้ำมันมันแพงนะครับ ด้วยความที่ค่าครองชีพประเทศเรามันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงอะไรเงี้ยครับแล้วน้ำมันพวก ของใช้มันแพงขึ้นทุกวัน
ส่วนมาตรการลดค่าไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟไม่ถึง สามร้อย หน่วยต่อเดือนด้วยการลดค่า เอฟ ที ลง ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วยช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้รวมทั้งมาตรการคุมราคาก๊าซหุงต้มช่วงเมษายนถึงมิถุนายนด้านเจ้าของร้านอาหารมองว่าแทบจะไม่ช่วยอะไรเช่นกันเพราะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายด้านอื่นที่สูงขึ้น
ฉะนั้นอยากให้รัฐบาลช่วยเรามากกว่านี้ค่ะสองสองสตางค์นี้น้อยมากๆเลยอะค่ะเทียบกับจำนวนของลูกค้าที่เราหายไปอะค่ะ
แ
ท่ามกลางวิกฤตโลกทั้งโควิดและความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ดูท่ายังไม่มีวันสิ้นสุดซ้ำยังเป็นอีกตัวแปรสำคัญที่ทำให้น้ำมันแพงอีกข้อสงสัยของประชาชนสิบมาตรการลดค่าครองชีพของรัฐบาลที่มุ่งหวังช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในห้วงเวลานี้ว่าเพียงพอและทั่วถึงจริงหรือไม่อัญชุลีศิลปานวกุลเอาให้ชัดรายงาน
ขอบคุณพี่นุ่นอัญชุลีนะครับส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองช่วงนี้ต้องจับตาเพราะว่าเราจะนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งผู้ว่ากทมและผู้ว่าเมืองพัทยาแล้วนะครับ จุดหนึ่งผู้บริหารเมืองพัทยานะจุดหนึ่งก็คือว่านอกเหนือจากช่วงปลายเดือนพฤษภาคมแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่ช่วงของการเปิดศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในสมัยประชุมหน้าซึ่งจะเปิดตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเหมือนกันนะครับทีนี้คำถามคือว่าด้วยความงอนแง่นหรือว่าความ อาจจะเรียกได้ว่าไม่ลงรอยกันในบรรดาพรรคร่วมเองก็ตามที หรือกระทั่งมุมหรือว่าจุดยืนของผู้กองธรรมนัสในฐานะเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย ซึ่งย้ายออกจากพลังประชารัฐไปแล้วจะทำอย่างไร พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าจะกุมเสียงสส จนกระทั่งให้รัฐบาลนั้นผ่านฉลุยในศึกซักฟอกได้หรือไม่ไปฟังคำตอบครับ
สภาในเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะที่อาจจะมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
อันนี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเวลานะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ
คือจะต้องมีการเช็คเสียงกันตั้งแต่ต้นๆไว้ไหมคะ
ไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็ค
ค่ะ ก็คือ
ผ่านอยู่แล้ว
ผ่าน
นะครับ
ในส่วนของพรรคเศรษฐกิจไทยนี่ตกลงยังไงคะความชัดเจน
ก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของผมนะผมจะต้องคุยกันนะโอเคครับถึงยังไม่
ท่านรอง
ทีนี้มันมีรายงานเมื่อวานนี้ประชุมครม.ใช่ไหมครับปรากฏว่ามีรายงานว่าท่านนายกเนี่ยบ่นกับบรรดาครม.นั่นแหละแล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยบอกว่า เนี่ยเหมือนทำอะไรไปเนี่ยอย่างโครงการบริหารจัดการน้ำเองเออโดนนักวิชาการติงมา หลายโครงการทำไปแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่เข้าถึงประชาชนโดนหาว่าโดนหาว่าไม่ฉลาดหลายโครงการเลยแบบนี้ ผู้สื่อข่าวไปสอบถามพลเอกประวิตรเหมือนกันว่าแล้วตัวพลเอกประวิตรเองต้องปรับอะไรไหมหรือต้องแก้ไขอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีบ่นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์งานของรัฐบาลทำไปแล้วไม่ค่อยที่จะได้รับการประชาสัมพันธ์ให้เข้า
ก็นั่นก็บ่นทุกครั้งเลยนะก็รัฐบาลทำเยอะแยะ
นะคะแล้ว ค่ะ
ก็ก็ให้หน่วยงานทุกหน่วยงานได้ประชาสัมพันธ์ ได้แจ้งการรับรู้ของประชาชนสำคัญที่สุดให้พวกผู้สื่อข่าวเนี่ยรู้
ค่ะ
นะนะโอเค
ท่านและตัวในในส่วนของรองนายกเองจะมีการปรับการทำงานอะไรยังไงไหม
ผมกลับผมทำดียังอ่ะ ไม่ดี ไม่ดีก็มาไล่ผมออกเลย
ท่านคะท่านพีรพันธ์ไม่ลาออก
ไม่ได้บอกว่าไม่ดีไม่ดีที่จะได้
ท่านพีรพันธ์ลาออกจาก
นี่ครับการเมืองการจะเข้มข้นนะครับพักเรือช่วงหน้ากลับมาอย่างที่บอกไปจะกลับไปที่จีน เอ่อเจ้าหน้าที่ของจีนไปเจอกล่องดำแล้วล่ะครับที่จะพิสูจน์สาเหตุทั้งหมดที่ทั่วโลกยังสงสัยอยู่เลยว่าการตกลงมาอย่างทิ้งดิ่งลงมา เก้าสิบ องศาของเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย มันเกิดสาเหตุแบบนั้นได้อย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ